ฮายาทุกคนมาถึงบอสช้างอันดับ 6 กันแล้วล่ะเด้อ <laughs> เนี่ยนะ ปิงคลหัตถีจ้า ตัวใหญ่บิ๊กบึมเมอร์มหึมตา แล้วก็เป็นอำพันเหลืองเหลือบน้ำตาล มันวาวทั้งตัวด้วยอะแก ป้า มีพลังพิเศษ ดูดซับความร้อนจากแสงแดดตอนกลางวัน แล้วคลายออกมาสร้างความอบอุ่นตอนกลางคืนจ้า คือเป็นฮีตเตอร์ประจำป่าว่าซ่าน พลังงานสะอาดซะด้วย หนาวนี้ขอยืมตัวมาไว้ในบ้านหน่อยได้ป่ะเนี่ย <laughs> แถมยังเรืองแสงในความมืดได้อีกต่างหาก ไม่ต้องจุดเทียนไขก็โรแมนติกได้ละจ้าตะเอง <laughs> อยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ แถวเทือกเขาคันตมา ด้านตะวันออกของสะอโนดา นั่นแหละจ้า เป็นไงจึงกันบ้างเปล่า คอมเมนต์บอกอีลุงหน่อยนะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงเดชสตอรี่รัวๆ สัก3 ล้าน 6 ล้านคนกันไปเลยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าไปหามาม่ากินดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าบายจ้า